บ่ฮู้จักตาน มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ผัวมันจื่อไอ้มี เมียมันก็จื่ออีมา คราวนี้นะไอ้มีกับอีมาเนี่ย มันก็ปลูกกล้วยไว้ กล้วยหอมมันก็สุกงามล้ำเหลือบ่ฮู้จะเนี่ยอย่างใดผัวมันก็จึงมีกำคิดว่า
กล้วยหอมที่เฮาปลูกนี่มันสุกงามล้ำจ้ะ เฮาก็เอาไปตานหลวงพ่อจ้ะ
เออ ก็ดีเหมือนกันน่ะกล้วยหอมเอาไปตาน อันเฮาจะเอาสังเอาสำรับไปตานไปเนาะไป ไปก็ไปกะ
เจ้าครับ วันนี้ผมเอากล้วยหอมลูกสวน เอาสังเอาสำรับมาตานครับ
โอ้ อันนี้เป็นของตานใหญ่แต่เนี่ยพอออกเอ้ยกล้วยจะเป็นเครือน่ะนะเอาถวายตานอันก็ว่าคำถวายตานเนี่ยเนอะจะได้บุญนักๆตานถึงพระสงฆ์จะได้กินเหมือนกันหมดถ้ากันว่าตานกับอาตมาคนเดียวน่ะบ่ได้บุญนักคือกำว่าถวายอันเนอะ
ว่าก็ว่าจะว่าอย่างใดอ่ะ
กำเดียวก่อนอาตมาจะสอนฮือเนอะว่าโตยเนอะ นะโมตัสสะ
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 ภะคะวะโต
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 อะระหะโต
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 สัมมา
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 สัมพุทธัสสะ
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 อิมานิ
อิมานิ
โอ้ก็คือว่าพร้อมกันกะอ้าวว่าแหมกำเนอะ อิมานิ
ไอ้มีนี่
โอ้บ่ใจนะไม่ออกเลย
ก็เจ้าเหรอว่าคือข้าเจ้าคนเดียวหรอไอ้มีฮะลอมอย่ามาว่ามัน
โอ้สูว่าข้าอย่างนี้
ก็สู้ว่าเขากันหรอมาอีมานี่ได้ไหน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนสู่เขานี่ก็ได้มาพิษกันเนี่ยโอ้จะได้บุญกันนะเฮ้ยอมิตาพุทธ